สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง bulldog TV นะครับนะเช่นเดิมครับเราจะอยู่กับโลกอันสมบูรณ์มาจัดกันเลยดีกว่านะครับ สายตาทุกคู่เนี่ยของ เด็กหนุ่มสาวเหล่านั้นต่างมองมาที่ซือหาว และซานซางราวกับว่า พวกเขาเป็นเพียงหนอนแมลงที่ต้องการเข้าสู่อาณาจักรของมังกร มันเป็นเรื่องยากที่อธิบายถึงความรังเกียจของสายตาเหล่านี้ ทัศนคติแบบนี้ การแสดงออกแบบนี้ทำให้จิตใจของซือหาวกลายเป็นเย็นชา มีคลื่นเลือดร้อนพุ่งพล่านภายในร่างกายเขา นี่ไม่ใช่อาณาจักรของเซียนเท่านั้นหรือ เด็กหนุ่มสาวเหล่านี้ก็ไม่ใช่เซียนที่แท้จริงด้วยซ้ำแต่พวกเขากลับกล้าใช้สายตาแบบนี้จริงๆ ใบหน้าซางซางมืดคล้ำผมสีทองยาวและใบหน้าที่รอเราเขาดูเหมือนจะรีลงเล็กน้อยไอสังหารถูกปลดปล่อยออกมาพร้อมกับความโกรธ สำหรับเซินหมิงนางเป็นหญิงสาวที่งดงามมากความ สวยงามของนางไม่ได้น้อยกว่าหญิงสาวจากตระกูลนกยุงศักดิ์สิทธิ์แม้แต่น้อย อาจกล่าวได้ว่ายังมีเสน่ห์มากกว่าได้ซ้ำ นางกระพริบดวงตาที่งดงามพร้อมปลดปล่อยเปลวเพลิงออกมาท่วมท้นร่างกายอย่างไรก็ตามทุกคนสามารถเห็นได้ว่าสายตาชายหนุ่มชุดทองนั้นมองไปที่เซินหมิงด้วยความหลงใหลความงามของนางดึงดูดจิตใจเขาไปหมด แม้ว่านางจะเป็นอัศวินแห่งความตายแต่ความงดงามและศักดิ์สิทธิ์ ของนางนั้นทำให้แม้แต่เด็กหนุ่มจากอาณาจักรเซียนยังต้องหลงใหล อาณาจักรเซียนเป็นโลกอันศักดิ์สิทธิ์ของผู้บ่มเพาะทุกคนไม่ได้ เป็นของพวกเจ้าเพียงคนเดียวทำไมเราถึงไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไป ซื่อหาวถามเขาพยายามอดทนต่อความโกรธแม้คำพูดของเขาจะสงบแต่ก็มีคลื่นความเย็นชาหลุดลอดออกมา เนื่องจากอีกฝ่ายไม่ให้เกียรติพวกเขาก็ไม่จำเป็นที่พวกเขาจะต้องไว้หน้าอีกฝ่าย เจ้าคิดผิดแล้วนะจากเซียนคือโลกของเราดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าพันธุ์เราสำหรับพวกเจ้าไม่มีคุณสมบัติจะก้าวเข้ามาที่นี่สถานที่แห่งนี้ไม่ต้อนรับพวกเจ้าชายหนุ่มชุดทองกล่าวด้วยความหยิ่งผยอง เขาเป็นคนตรงไปตรงมาและแสดงออกอย่างเต็มที่ว่าอาณาจักรเซียนไม่ต้อนรับผู้คนมาจากด้านนอก มันน่าหัวเราะจริงๆอาณาจักรเซียนเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์สำหรับการบรรลุความเป็นอมตะ มันเป็นสถานที่รวมตัวบุคคลที่มีความแข็งแกร่ง ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางของผู้คนตลอดช่วงเวลาหลังจากที่พวกเขาขึ้นสู่ความเป็นอมตะ มันกลายมาเป็นของพวกเจ้าได้อย่างไร ซางซางกล่าวอย่างเย็นชาเขาไม่ต้องการอดกลั้นอีกต่อไป เขามาจากพื้นที่หลุมฝังศพโบราณซึ่งถูกปกคลุมไปด้วยราชาพื้นที่ฝังศพที่มีความแข็งแกร่ง เทียบเท่าราชามาตะเด็กหนุ่มสาวเหล่านี้กล้าดีอย่างไรมาดูถูกอัศวินแห่งความตาย น่าหัวเราะหลังจากการเชื่อมต่อถูกตัดขาดมนุษย์คนใดที่ยังสามารถเข้าสู่ดินแดนอมตะได้ทุกคนล้วนทราบเรื่องนี้เป็นอย่างดี แม้ว่าใครจะบรรลุความเป็นอมตะ และต้องการเข้าสู่ดินแดนเซียนก็ต้องอยู่ในเวลาและสถานที่ถูกต้อง อีกทั้งยังต้องรอโอกาสเป็นเวลานานน่าเสียดายที่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาเหมาะสมดังนั้นพวกเจ้าทุกคนโปรดกลับไป ชายชุดคลุมสีทองกล่าวอย่างเย็นชาคนอื่นไม่ได้พูดอะไรแต่แสดงความ ออกมาเนี่ยแสดงออกนะของชายหนุ่มในชุดเกราะสีม่วงและคนอื่น ก็แสดงออกมาเห็นด้วยกับคำพูดนี้อย่างชัดเจนหญิงสาวที่มีเส้นผมสีเงินอ้าปากอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่สุดท้ายนางก็ไม่พูดอะไรออกมาขณะเดียวกัน นกยุงขาวในวงแหวนศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ข้างหลังนางก็หลับตาลง อาณาจักรเซียนนั้นไร้ขอบเขตมีผู้เชี่ยวชาญมากมายอยู่ภายใน ที่นี่ยังเป็นสถานที่ที่มีความลึกลับของสวรรค์ถูกซ่อนอยู่ ความลึกลับที่แม้แต่ผู้แข็งแกร่งที่สุดในดินแดนพวกเจ้ายังไม่สามารถเข้าใจได้ พวกเจ้ากล้าดีอย่างไรถึงบอกว่าที่นี่คืออาณาจักรของพวกเจ้า เซินหมิงถามแม่นางความคิดของเจ้าไร้เดียงสาเกินไปแล้วแม้ว่าดินแดนเซียนกว้างใหญ่ไพศาลไร้สิ้นสุดแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราจะปล่อยให้คนนอกเข้ามาได้ง่ายๆอย่างน้อยสุดเรื่องนี้ผู้อาวุโสเผ่าพันธุ์มากมายก็ได้ตกลงกันมานานหลายปีแล้ว ชายหนุ่มชุดทองกล่าวด้านหลังของเขาดวงอาทิตย์สีทองปลดปล่อยแสงสว่างออกมามากขึ้นเห็นได้ชัดว่าเผ่าพันธุ์นี้แข็งแกร่งเป็นอย่างมากอีกาทองคำที่เขาปลดปล่อยออกมาเป็นภาพบรรพบุรุษอันศักดิ์สิทธิ์ ของตระกูลของเขา ในขณะเดียวกัน ทัศนคติของเขาที่มีต่อเซินหมิงนั้น ดีกว่าซื้อหาวและซานซาน อย่างชัดเจน นี่เป็นข้อได้เปรียบโดยธรรมชาติของหญิงงามอย่างไรก็ตามเซินหมิงไม่รู้สึกขอบคุณแม้แต่น้อยการแสดงออกของนางเย็นชาอย่างถึงที่สุดอาณาจักรเซียนนั้นกว้างใหญ่ไร้ขอบเขตแม้แต่ผู้อยู่อาศัยเองก็ไม่ทราบถึงขีดจำกัดของมัน ภายในนั้นซ่อนความลึกลับโบราณไว้มากมายนี่เป็นข้อมูลที่ไม่คาด คิดจริงๆทำให้จินตนาการซือหาวร่องรอยไปไกล ตามคำคู่อัศวินแห่งความตายทองคำและชายหนุ่มอีกาทองอาณาจักรเซียนนั้นเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่รู้จักทุกประเภท เช่นเผ่าพันธุ์ลึกลับที่อาศัยอยู่ภายในผู้เชี่ยวชาญนับไม่ถ้วนที่อยู่อย่างเงียบๆรวมไปถึงอันตรายอีกมากมาย ทุกคนสามารถจินตนาการถึงส่วนลึกของดินแดนเซียนที่ไร้ขอบเขต มีหลายสิ่งที่แม้แต่ เผ่าพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์ของอาณาจักรแห่งนี้ยังไม่รู้ ซือหาวเริ่มสงสัยสิ่งที่เรียกว่าเผ่าพันธุ์ลึกลับพวกเขาอาจเป็นสิ่งมีชีวิตจากยุคอื่นหรือไม่ แต่ตอนนี้เขาไม่สามารถคิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะมันมีความซับซ้อนมากเกินไป ด้วยความแข็งแกร่งเขาย่อมไม่สามารถทำอะไรได้ พวกเจ้าทำอะไรบางอย่างจริงๆพวกเจ้าตัดการเชื่อมต่อกับโลกภายนอกทำให้สิ่งมีชีวิตจากดินแดนของเราไม่สามารถก้าวเข้าสู่อาณาจักรแห่งความเป็นอมตะ พวกมันถูกยึดครองไว้กับเผ่าพันธุ์ของพวกเจ้าอย่างเห็นแก่ตัวแต่ถึงกระนั้นพวกเจ้ายังนิ่งเฉยมองดูพวกเราถูกทำลายล้างจิตใจพวกเจ้าเร็วทรามแค่ไหนพวกเจ้ายังไม่รู้ตัวอีกหรือ ซือหาวกล่าวด้วยโทสะโรคภายนอกแปดเปื้อนไปแล้วหากเราปล่อยให้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดเข้ามาข้างในมันจะนำมาซึ่งหายนะที่ไม่อาจจินตนาการได้ หญิงสาวผมสีเงินคนนั้นถอนหายใจเบาๆ ใบหน้าที่งดงามของนางมีความกระวนกระวาย ซึ่งเป็นเหตุผลที่นางอธิบายเทพธิดานกยูงขาวเจ้าไม่ต้องเล่าเรื่องนี้ให้พวกเขาฟังชายหนุ่มในชุดเกราะสีม่วงยกมือห้ามปรามนาง ยิ่งไปกว่านั้นดวงตาเขา เหมือนสายฟ้าจ้องมองออกไปด้านนอกเพราะกลัวว่าซือหาวจะรู้ความลับอะไร แปะเปื้อนฮ่าฮ่า ซานซาเนี่ยคำรามได้เสียงหัวเราะเจ้าหัวเราะอะไรหนึ่งในนั้นตำหนิ มันเป็นเรื่องตลกพวกเจ้าหลงคิดเองว่าอาณาจักรเซียนนั้นสูงส่งกว่าโลกภายนอกจึงใช้คำว่าแปะเปื้อนออกมา แล้วบรรพบุรุษพวกเจ้ามาจากที่ไหน ซานซานหัวเราะอย่างเย็นชาพวกเจ้าไม่เข้าใจอะไรเลย ไม่รู้อะไรเลยอย่าพยายามจงใจทำให้เรื่องซับซ้อนต่อหน้าเราเรื่องที่ว่าเจ้ากล่าวมาพวกเราเข้าใจอย่างชัดเจนทุกอย่างชายหนุ่มตระกูลอีกาทองกล่าวออกมา ดวงตาเขามีความรังเกียจเขาโบกมือราวกับกลัวว่าจะถูกแปดเปื้อนอย่างแท้จริง รีบออกไปพ้นจากสายตาข้าสถานที่แห่งนี้ต้องได้รับการชำระล้างในภายหลังเพื่อไม่ให้สิ่งสกปรกของพวกเจ้าทำให้ประตูเซียนแปดเปื้อนจากนั้นเขาพูดออกมาอย่างไม่พอใจสิ่งนี้ทำให้ใบหน้าซือหาวซานซานเซินหมิงเปลี่ยนไป อย่างสิ้นเชิงเส้นเลือดที่หน้าผากพวกเขาเริ่มเดือด นี่มันดูถูกผู้อื่นมากเกินไปจริงๆ ด้วยสถานะพวกเขาไม่ว่าพวกเขาจะไปที่ไหนพวกเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นความภาคภูมิใจแห่งสวรรค์ แต่เมื่อมาอยู่ที่นี่พวกเขากลับได้รับการปฏิบัติด้วยการดูถูกเหยียดหยามวิญญาณสายฟ้าได้ออกไปไกลแล้วพวกมันกำลังแบกศพที่อยู่บนเสื่อทอไปด้วยด้านหลังพวกมันมีผู้คนจากดินแดนเซียนติดตามอย่างใกล้ชิด มีสิ่งมีชีวิตพิเศษหลายตัวล้อมรอบด้วยหมอกเสียนปรากฏตัวออกมา คอยนำทางพวกมันเป็นการส่วนตัว วิญญาณสายฟ้าถูกนำออกไปแม้แต่ปลาขุนก็ตามพวกมันไปด้วย ตอนนี้มีเพียงพวกซือหาวซานซาและเซินหมิง เท่านั้นที่ถูกหยุดอยู่ที่นี่เห็นได้ชัดว่าเด็กหนุ่มสาวกำลังหาเรื่องทั้งสามคนอยู่ พวกเขาจะไม่ยอมให้พวกซือหาวเข้ามาง่ายๆแน่ เป็นเพราะว่าพวกเขาได้พ่ายแพ้กับวิญญาณสายฟ้าอย่างขายหน้า ดังนั้นพวกเขาจึงกอบกู้ศักดิ์ศรีตัวเองคืน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันประตูเซียนถูกเปิดขึ้นกี่ครั้ง ตอนนี้พวกเจ้าได้เห็นมันเป็นบุญตาแล้วก็ไสหัวออกไปได้ หนึ่งในนั้นกล่าวอันที่จริงอาณาจักรเซียนนั้นลึกลับ ไม่สามารถเข้าใกล้ได้หลังจากการเชื่อมต่อกับส่วนที่เหลือของโลกถูกตัดขาดเว้นแต่ประตูจะถูกเปิดออก ไม่เช่นนั้นจะไม่มีใครสามารถเข้าสู่อาณาจักรแห่งนี้ได้ ในตอนนี้การได้เห็นประตูเปิดออกเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่และน่าตกใจอย่างไม่น่าเชื่อ อาจถือได้ว่าเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่น่าอัศจรรย์ที่สุดในยุคที่ยิ่งใหญ่นี้ อย่างไรก็ตามทัศนคติเด็กหนุ่มสาวจากอาณาจักรแห่งนี้ ยากที่ผู้คนจะทนไหวจริงๆ ทั้งที่ตอนแรกมันควรจะเป็นวาระอันยิ่งใหญ่สมควรเฉลิมฉลอง แต่ตอนนี้หลังจากประตูอาณาจักรเซียนถูกเปิดออกแล้ว มันกลับท้ายสื่อหาวซานซางเซิ่งหมินไม่พอใจแทน สำหรับอัศวินแห่งความตายทองคำทั้งสองนี้ผู้ความอัปยศอดสูเป็นสิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้ นี่เป็นเพียงอาณาจักรเซียนเท่านั้น พวกเจ้าเข้าใจว่าทุกคนต่างอยากเข้าไปอย่างนั้นหรือ พวกเจ้าปฏิบัติกับมันเหมือนเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์แต่ก็ใช่ว่าพวกเราจะพิสมัยมันขนาดนั้น เซินหมิงกล่าว มันก็แค่อาณาจักรเซียนมันมีอะไรพิเศษขนาดนั้น ด้วยระดับของพวกเจ้า หากอยู่ในโลกภายนอกคงตายกันไปหมดแล้ว ซางซางยิ่งไม่ไว้หน้าแม้แต่น้อย พวกเจ้ากล้าดูถูกอาณาจักรเซียนจริงๆ พวกเจ้าคิดด้วยหรือว่า ความสามารถเล็กน้อยของพวกเจ้าจะสามารถโอดโอ้ที่นี่ได้หรือชายหนุ่มในชุดเกราะสีม่วงตะโกน เป็นเวลาหลายปีแล้วที่อาณาจักรเซียนไม่ได้แสดงศักยภาพของมันสู่โลกภายนอก มันบังเอิญมากที่ข้าสนใจจะทดสอบสิ่งต่างๆเล็กน้อย ดูว่าตอนนี้สิ่งมีชีวิตในโลกภายนอกอ่อนแอแค่ไหนแล้ว ชายหนุ่มจากตระกูลกาทองยิ้ม เสื้อคลุมสีทองเขาสะบัดเล็กน้อยขณะที่เขาก้าวไปข้างหน้า สิ่งมีชีวิตแห่งก้าวสอน10พิภพโปรดก้าวเนี่ยขึ้นมาให้ข้าดูหน่อยว่า การบ่มเพาะพวกเจ้าเป็นอย่างไร เขากล่าวโดยมองลงไปที่ซือหาวและซานซาง ในตอนแรกซานซางต้องการจะลงมือ แต่คนคนนี้ต้องการทดสอบคู่บ่มเพาะจากก้าวสวรรค์ สิ่งนี้ทำให้เกิดรอยยิ้มที่ค่อนข้างลึกซึ้งอยู่บนริมฝีปากของเขา ในทั้งสามคนนี้ต้องถือว่าซือหาวอ่อนแอมากสุด ดังนั้นการให้เขาแสดงฝีมือต่อหน้าหนุ่มสาวอาณาจักรเซียนก็เพียงพอแล้ว ซือหาวเดินไปข้างหน้าด้วยสีหน้าเย็นชา อย่างไรก็ตามใบหน้าของเขาค่อนข้างเบาบางและหล่อเหลา ตอนนี้เส้นผมสีดำเขาปลิวไสวจากพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกปลดปล่อยออกมา ด้วยลักษณะองอาจกล้าหาญจนท้ายผู้คนพบเห็นตกตะลึง เด็กมาก ชายหนุ่มชุดทองหรี่ตาลงดวงตาเขาเปล่งประกาย แวววับราวกับสายฟ้า เขาพบว่าอายุของซื่อหาวยังเด็กมาก รูปร่างภายนอกของเขานั้น คืออายุที่แท้จริง ซื่อหาวไม่ได้พูดอะไรเพียงแค่มองไปที่เขาอย่างเย็นชา ในความเป็นจริงเขาต้องการลงมือนานแล้ว ตอนนี้เมื่อมีโอกาสเขาจะไม่ปล่อยให้มันหลุดลอยไป ข้าไม่ใช่คนประเภทรังแกคนอื่นข้าจะโจมตีออกไปหนึ่งครั้งด้วยความแข็งแกร่งในระดับสูงสุดของอาณาจักรแยกตนเองถ้าเจ้าสามารถรับมันได้ข้าจะปล่อยเจ้าไปชายหนุ่มชุดทองกล่าวพร้อมกับมองไปที่ซือหาวมีอะไรอยากจะพูดไหมเขามองลงไปที่ซือหาวและถามออกมา ความสามารถนับความหมายเขาคือถ้าเขาไม่สามารถรับมันได้ พวกเขาก็สามารถเปลี่ยนเงื่อนไขท้ายเขาดูมี นับดูหยิ่งผยองเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิม ทำไมเจ้าไม่กลับไปขอยืมสมบัติล้ำค่าจากผู้อาวุโสเจ้าก่อนล่ะมิฉะนั้นข้ากลัวว่าข้าอาจพลั้งมือทำร้ายเจ้าโดยไม่ได้ตั้งใจ ซือหาวเองก็โกรธเช่นกันเจ้าคู่อะไรคิ้วที่แหลมของชายหนุ่มอีกาทองขมวดเข้าหากันดวงตาเขาแวววับไปด้วยแสงสีทองตอนนี้เขาเริ่มโกรธขึ้นมาแล้วบุคคลจากดินแดนด้านล่างกล้าพูดกับเขาเช่นนี้จริงๆข้าจะบอกว่าข้ากลัวว่าเจ้าจะได้รับบาดเจ็บและเมื่อถึงเวลานั้นบรรพบุรุษพวกเจ้าอาจจะเอาเรื่องข้าทีหลัง ซือหาวกล่าวด้วยน้ำเสียงเนิบนาบข้านี่เป็นครั้งแรกที่มีคนพูดกับข้าแบบนี้ดีข้าอยากเห็นจริงว่าเจ้ามีทักษะแบบไหนถึงกล้าทำตัวโอหังถึงขนาดนี้ ไม่ต้องกังวลถ้าข้าพ่ายแพ้หรือบาดเจ็บจริง คนของอาณาจักรเซียนจะไม่หาเรื่องเจ้าที่หลังอย่างแน่นอนชายหนุ่มตระกูลอีกาทองกล่าวในเมื่อเจ้ารับปากแบบนี้ มันทำให้ข้ารู้สึกดีจริงๆข้าไม่ต้องกังวลแล้วว่าครอบครัวเจ้าจะมารบกวนข้าหลังจากที่เจ้าได้รับบาดเจ็บสาหัส นอกจากนี้หากข้าชนะเจ้าได้แล้วข้าจะมีคุณสมบัติมากพอเข้าสู่อาณาจักรเซียหรือไม่ ซือหาวถามในอีกด้านหนึ่งใบหน้าของหนุ่มสาวเหล่านั้นบิดเบี้ยวอย่างน่าเกลียดคำพูดที่ออกมาจากปากชายหนุ่มที่บอบบางและน่ารักคนนี้ยากที่จะทนได้จริงๆปกติแล้วพวกเขาจะมองว่าตัวเองเป็นสิ่งมีชีวิตระดับสูงอยู่เสมอแต่ในตอนนี้ชายหนุ่มจากดินแดนล่างคน หนึ่งกับพูดจาคล้ายกับว่าสามารถชนะพวกเขาได้อย่างง่ายดาย ในสายตาคนเหล่านี้มันหยิ่งผยองเกินไป ยากที่พวกเขาจะยอมรับลงมือเถิด ซือหาวทำท่าทางให้ฝ่ายตรงข้ามลงมือก่อนความโอหังเขาแม้กระทั่งกวักมือเรียกให้อีกฝ่ายเนี่ยเข้ามา มันทำให้ความโกรธชายหนุ่มจากตระกูลอีกาทองปะทุขึ้นมาทันทีใครบังอาจดูถูกผู้สืบสายเลือดเซียน พายุพัดกันโชกแรงชายชุดสีทองบุกทะลวงเข้าไปราวกับปักษาดุร้าย แข็งแกร่งมากเซินหมิงแสดงความคิดเห็น สำนึกเสียใจซะชายหนุ่มตระกูลอีกาทองกล่าวเขาจ้องมองไปที่ซือหาวด้วยสีหน้าจริงจังดวงตาปลดปล่อยแสงสีทองเปล่งประกายออกมาราวกับสายฟ้าแลบ อินหยางอย่าประมาทแม้เจ้าจะแข็งแกร่ง กว่าสิ่งมีชีวิตจากดินแดนด้านล่างแต่ก็อย่าทำอย่างไม่ใส่ใจ มีคนเตือนจากด้านหลังอย่างไรก็ตามคำพูดเหล่านี้แต่ไม่ได้ความมั่นใจมากเกินไปซึ่งมีความรู้สึกเหนือกว่าธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตดินแดนเซียน แม้ว่าจะเป็นการตักเตือนแต่ทุกคนก็ยังรู้สึกได้ถึงความหยิ่งผยองฮ่าซางซางหัวเราะอย่างสนุกสนานเขาเฝ้าดูสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นจากด้านล่างด้วยความสุขราวกับผลลัพธ์อยู่ในการคำนวณเขาแล้ว ข้ารู้ว่าอะไรเหมาะสมผู้คนจากอาณาจักรเซียนไม่ปรากฏตัวหลายปีแล้วบางทีสิ่งมีชีวิตจากภายนอกอาจลืมไปแล้วว่าพวกเราทรงพลังเพียงใด วันนี้เป็นโอกาสดีที่จะแจ้งให้ผู้คนจากอาณาจักรด้านล่างทราบว่าศักดิ์ศรีของดินแดนเซียนไม่สามารถยั่วยุได้ จินหยางกล่าว อีกาทองปรากฏตัวขึ้นด้านหลังเขาอย่างคลุมเครือเขามีรัศมีพลังที่น่าสะพรึงกลัว ทั่วทั้งร่างของเขาเปล่งประกายด้วยแสงสีทองราวกับเปลวไฟที่โหมกระหน่ำ เมื่อตรวจสอบอย่างใกล้ชิดจะเห็นได้ว่าสัญลักษณ์เหล่านี้ล้วนสร้างขึ้นมาจากโซ่คำสั่งเทพเจ้า ดวงอาทิตย์ขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นด้านหลังเขายิ่งไปกว่านั้น ยังมีเสียงร้องอีกาทองที่ดังออกมาทำให้สวรรค์สั่นสะเทือน เซินหมิงก้าวถอยหลังออกไปเล็กน้อยอีกาทองคำตัวนี้แข็งแกร่งจริงๆ หากอยู่ในโลกภายนอก เขาจะถือได้ว่าเป็นอัจฉริยะที่ท้าทายสวรรค์อย่างแท้จริง ซื่อหาวแสดงสีหน้าจริงจังโดยไม่กล้าประมาท แม้ว่า ภาษาของอาณาจักรเซียน และก้าวสวรรค์จะแตกต่างแต่ก็ยังสามารถสื่อสารผ่านเจตจำนงของเทพเจ้าและสามารถเข้าใจ เจตจำนงของอีกฝ่ายได้ ซื่อหาวโจมตีโดยไม่ลังเลเขากระแทกกำปั้นออกไป ด้วยคัมภีร์ที่ไม่อาจหยั่งรู้มันดูเรียบง่ายแต่มีความลึกลับทรงพลัง เขาไม่อยากพ่ายแพ้เพราะความประมาท วิชานี้เปลี่ยนความแข็งแกร่งให้กลายเป็นสิ่งที่เรียบง่ายพลังหมัดเดียวเขย่าสวรรค์และปฐพีให้สั่นสะเทือน สถานที่แห่งนี้ได้ปะทุไปด้วยริ้วแห่งความศักดิ์สิทธิ์อย่างที่ไม่มีสิ้นสุดทุกริ้วแสงศักดิ์สิทธิ์เป็นสัญลักษณ์ของขุนเฟิง รวมไปถึงทะเลแห่งการเกิดใหม่ภายใต้พลังแห่งหมัดนี้ไม่ต้องกล่าวถึงผู้เชี่ยวชาญระดับเดียวกันแม้แต่ผู้ยิ่งใหญ่อาณาจักรปลดปล่อยตนเองขั้นสูงก็ ไม่มีทางเนี่ยรับได้อย่างไรก็ตามชายหนุ่มชุดทองสามารถหยุดมันได้จริงนี่มันน่าตกใจเกินไป แขนของชายหนุ่มจากตระกูลอีกาทองประสานกันร่างกายเขาปะทุขึ้นมาได้แสงสีทองเพื่อป้องกันการโจมตีทรงพลังนี้ สมกับเป็นอาณาจักรเซียนสถานที่แห่งนี้มีสิ่งมีชีวิตทรงพลังมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกหลานของสิ่งมีชีวิตอมตะพลังโลหิตของพวกเขาน่าหวาดหวั่นเป็นอย่างยิ่งสำหรับจินหยาง แม้ว่าสิ่งที่เขาแสดงออกมาจะเป็นพลังในขอบเขตแยกตนเอง แต่ก็แข็งแกร่งกว่าผู้ยิ่งใหญ่อาณาจักรปลดปล่อยตนเองทั่วไปนัก เช่นเดียวกับที่ซือหาวสามารถต่อสู้ข้ามอาณาจักรกับผู้ยิ่งใหญ่ปลดปล่อยตนเองชายหนุ่มจากตระกูลอีกาทองคนนี้สามารถทำได้เช่นเดียวกัน โซ่ศักดิ์สิทธิ์ปรากฏขึ้นทีละเส้นตกลงมาอยู่เหนือศีรษะของจินหยางกฎธรรมชาติเหล่านี้ คือรูปแบบเริ่มต้นของการเข้าสู่ อาณาจักรแห่งความเป็นอมตะ เขามีความศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่ง อาบด้วยแสงที่ร้อนแรงและควบคุมโซ่ศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นให้ยิงออกไป ที่ซือหาว นี่เป็นเรื่องที่น่าตกใจอย่างถึงที่สุดโซ่เหล่านี้ไม่เพียงแต่ปกป้องเขาอย่างแน่นหนาเท่านั้นพวกมันยังโจมตีออกไปด้านนอกอีกด้วย คัมภีร์โลหิตอมตะซางซางกล่าวเบาๆเขาจ้องมองโซ่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยสายตาจริงจัง จินหยาง ไม่ได้ลงมืออย่างไร้ความปราณีเขาเพียงแต่แสดงญาณวิเศษอันศักดิ์สิทธิ์ ของอาณาจักรเซียน ออกมาเท่านั้นนี่คือการใช้ความนุ่มนวลทิ่มแทงความแข็งแกร่งโดยใช้โซ่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อมัดกำปั้นที่ดุร้ายของซือหาว มัดจินหยางตะโกนออกมาโซ่เหล็กทั้งหมดสั่นไหวม้วนพันกำปั้นของซือหาวอย่างรวดเร็ว ไม่เพียงแต่ จะปิดผนึกความสามารถศักดิ์สิทธิ์ของเขาเท่านั้น แต่ยังต้องการจะปราบปรามญาณวิเศษอันหลากหลายของซือหาวอีกด้วย สิ่งมีชีวิต ที่มีโลหิตเซียไหลเวียนอยู่ในร่างกายพวกมันมีรากฐานเต่าที่ลึกซึ้งทักษะที่พวกเขาเรียนรู้เกินกว่าจินตนาการสิ่งมีชีวิตจากดินแดนด้านล่างทั้งสามอาจกล่าวได้ว่าคัมภีร์ของพวกเขามีความแข็งแกร่งมากกว่าก้าวสวรรค์อย่างมากมายมหาศาล การโจมตีครั้งนี้ดูเหมือนการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวแต่จริงๆแล้วมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สิ้นสุด โซ่ศักดิ์สิทธิ์นับพันเส้นมีลักษณะนับหมื่นอย่าง นี่เป็นความสามารถน่าอัศจรรย์ซึ่งทำให้ ซือหาวตกตะลึงเล็กน้อยการแสดงออกของ ซือหาวนั้นจริงจังเห็นได้ชัดว่าคนผู้นี้คือศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาเท่าที่เคยปะทะมา หมัดของซือหาวเปล่งประกายสีทอง มันเคลื่อนไหวอย่างดุดัน ในขณะนี้ตาประทับแห่งการเกิดใหม่ ในมือของเขากำลังเคลื่อนไหวคล้ายกับต้องการถูกเปิดใช้งาน นอกจากนี้ซือหาวยังพบว่าโซ่ศักดิ์สิทธิ์ของอีกฝ่ายมีความพิเศษเป็นอย่างยิ่ง มันคล้ายกับรวบรวมข้อดีของเผ่าพันธุ์ต่างๆไว้ด้วยกัน หลังจากนั้นหมัดซือหาวก็เปล่งประกายปลดปล่อยรัศมีพลัง นับพันเส้นออกมาปะทะโซ่ศักดิ์สิทธิ์ ของฝ่ายตรงข้ามอย่างรุนแรง ด้วยสัญลักษณ์ของการเกิดใหม่เป็นรากฐานมันสอดประสานกับพลังขุนเฟิงและญาณวิเศษ ของจักรพรรดิสายฟ้าซึ่งทำให้พลังศักดิ์สิทธิ์ถูกปลดปล่อยออกมามีความรุนแรงมากกว่าที่คู่ต่อสู้จะหลบพ้น พร้อมกันนั้นกระดูกสูงสุดที่อยู่ภายในหน้าอกซือหาวทำการโจมตีซ้ำอย่างรวดเร็ว มันย่อยสลายโซ่ศักดิ์สิทธิ์ของฝ่ายตรงข้ามด้วยพลังแห่งกาลเวลา เขตแดนกาลเวลาจินหยางตกใจ เป็นเพราะครั้งหนึ่งเขาเคยต่อสู้ผู้ที่มีเขตแดนประเภทนี้ มันทำให้เขาได้รับความยากลำบากเป็นอย่างมาก กว่าที่เขาจะเอาชนะได้ หมัดซือหาวกระแทกออกไปด้วยความดุดัน ที่กดขี่ข่มเหงยากจะต้านทาน การโจมตีครั้งนี้ทำให้ใบหน้าเด็กหนุ่มสาวจากอาณาจักรเซียนเปลี่ยนไปอย่างรุนแรง ไม่มีใครคาดคิดว่าชายหนุ่มจากดินแดนเบื้องล่างจะน่ากลัวขนาดนี้ในความว่างเปล่าขนนกสีทองกระจายขึ้นทั่วท้องฟ้ารอยประทับของโซ่ศักดิ์สิทธิ์บางส่วนหายไปกลายเป็นขนนก ขนสีทองได้โปรยปลายลงมาเป็นฉากที่งดงาม และงดงาม ผู้เชี่ยวชาญหนุ่มสาวทั้งสองเนี่ยต่างหวั่นไหวพวกเขาถอน ตัวจากการปะทะเพียงเท่านี้ ไม่ต้อง สงสัยหรือว่าการยุติการโจมตีด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว อย่างที่จินหยางกล่าวไว้ในตอนแรกนั้น เป็นไปไม่ได้หาก ไม่ต่อสู้กันอย่างจริงจังยากจะปรากฏผลแพ้ชนะออกมา ด้านหลังจินหยางเทพธิดานกยุงขาวและชายหนุ่มชุดเกราะสีม่วงและอีกสองคนที่มีสีหน้าแปลกประหลาดแสงเจิดจ้าปรากฏในดวงตาพวกเขาผลลัพธ์นี้อยู่เหนือความคาดหมายของพวกเขาไปไกลมาก แย่จริงๆการโจมตีเพียงครั้งเดียวเจ้าไม่สามารถโค่นคนอย่างข้าซึ่งอยู่นาจากที่ต่ำกว่าได้อยากร้องอีกสักครั้งไหมล่ะ เสื้อหาวถามได้ท่าทางเป็นห่วงฮ่าฮ่าจินหยางหัวเราะแต่มันค่อนข้างเย็นชา หลังจากที่ซือหาวพูดจบเขาก็พยักหน้าอย่างแน่วแน่ยิ่งไปกว่านั้น ยังปลดปล่อยพลังออกมาอย่างเต็มที่ ใบหน้าของเซินหมิง เคยเห็นถึงความตกใจร่างกายของผู้เชี่ยวชาญเผ่าพันธุ์อีกาทอง คนนี้ไม่ได้อ่อนแออย่างที่เห็น มีหนำซ้ำเขายังถือได้ว่าเป็นคนที่มีจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิตอย่างยิ่ง คนที่เด็ดขาดหน้าด้านและใจดำคนนี้ อาจจะทำให้ซือหาวต้องพบกับความยากลำบาก ดวงอาทิตย์สีทองขนาดใหญ่พุ่งขึ้นเผาผลาญท้องฟ้า ภายในของมันคือนกศักดิ์สิทธิ์สีทองที่น่าสะพรึงกลัว ในเวลานี้มันปลดปล่อยเสียงร้องสั่นสะเทือนสวรรค์ จากนั้น ดวงอาทิตย์สีทองอันยิ่งใหญ่นั้นก็ระเบิดเปลวไฟ ออกมา อย่างไม่มีที่สิ้นสุดสัญลักษณ์นับพันนับหมื่นปกคลุมทุกสิ่งกลายเป็นนกอมตะสีทองที่ดุร้ายร่างกายมันใหญ่โตเกินกว่าจะเปรียบเทียบได้ชงอยปากมันโจมตีไปในทิศทางของซื่อเหา นกดุร้ายตัวนี้ร่างกายใหญ่โตปกคลุมท้องฟ้าปีกของมันขยับเคลื่อนไหวทั่วจักรวาล เพียงการโจมตีแบบสบายๆก็สามารถทำลายดวงจันทร์ได้ง่ายๆ ขนนกสีทองทุกเส้นมีน้ำหนักมากพอๆกับขุนเขาอันยิ่งใหญ่ เมื่อมันอ้าปากและสามารถกลืนกินสวรรค์และปฐพีลงไปในคำเดียว ซือหาวรู้สึกถึงแรงดึงดูด นะครับขนาดใหญ่มันกำลังกักขังเขาและพยายามดึงเขาเข้าสู่ป่าขนาดใหญ่โตนั้นแต่ทันใดนั้นที่ด้านหลังซื่อหาวปรากฏสัญลักษณ์บางอย่างมีลวดลายสีดำจำนวนมากพร้อมกับสยายปีกเข้าปะทะกับนกยักษ์ตัวนั้นพลังศักดิ์สิทธิ์ไร้ขอบเขตปกคลุมท้องฟ้านกดุร้ายที่น่ากลัวสองตัวปะทะอย่างรุนแรง นี่ไม่ใช่การปะทะของร่างผู้เชี่ยวชาญหนุ่มทั้งสองแต่เป็นการเผชิญหน้ากันของสิ่งมีชีวิตศักดิ์สิทธิ์จากยุคดึกดำบรรพ์ มันเป็นฉากที่น่าหวาดกลัวอย่างยิ่ง เลือดนกอมตะ กระจายลงมาจากท้องฟ้าคล้ายกับพายุฝนสีทองสถานที่แห่งนี้ถูกฉีกเป็นชิ้นแหลกสลายน่ากลัวเกินกว่าจะเปรียบเทียบได้อาณาจักรร่างสามารถสร้างบุคคลที่มีความโดดเด่นระดับนี้ได้เช่นกันเขายังเด็กมากเขาเติบโตอย่างรวดเร็วในระดับนี้ได้อย่างไรในดินแดนที่ยากไร้ขาดแคลนพลังแก่นแท้ ดวงตาเทพธิดานกยูงขาวเป็นประกายความแข็งแกร่งของซื่อหาวนั้นทำให้เด็กหนุ่มสาวจากอาณาจักรเซียนทั้งหมดตกตะลึงนี่ยังไม่พอที่จะปราบข้าได้เจ้ายังมีวิธีการอื่นอีกหรือไม่ ซื่อหาวกล่าวการแสดงออกเขาค่อนข้างสงบอย่างไรก็ตามเมื่อเขา มันเข้าหูจินหยางไม่ต้องสงสัยหรือว่ามันจะเป็นเหมือนการเติมน้ำมันลงไปในเปลวไฟจุดประกายจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้และความโกรธเกรี้ยวเขาอย่างถึงที่สุดราวกับภูเขาศักดิ์สิทธิ์ในยุคดึกดำบรรพ์กำลังเคลื่อนตัวสวรรค์และปฐพีเกิดการสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ ในตอนนั้นปรากฏภาพภูเขาไฟสีทองขึ้นเหนือศีรษะจินหยางมันมีรูปลักษณ์ที่เรียบง่ายแต่ไม่ต้องสงสัยหรือว่ามันจะทรงพลังมากแค่ไหน ภูเขาไฟปะทุขึ้นเป็นแนว หลังจากนั้น ก็มีหินหนืดไหลลงมาอย่างต่อเนื่อง นั่นคือภาพของภูเขาไฟโบราณที่สามารถหลอมละลายแม้แต่ผู้อมตะให้ดับสูญ ใบหน้าของเด็กหนุ่มสาวจากอาณาจักรเซียนเคยเห็นถึงความประหลาดใจจินหยางเริ่มเอาจริงแล้ว มือของซือหาวประสานอินอย่างไม่รอช้าทะเลแห่งการเกิดใหม่ที่อยู่ในร่างกายเขาปะทุขึ้นมาทันทีพร้อมกับประสานพลัง กับร่างกายที่เป็นเมล็ดพันธุ์ของเขาในขณะที่ภูเขาไฟและแสงสีเขียว ได้ปะทะกันอย่างรุนแรงพร้อม กับปลดปล่อยพลังทำลายล้างอย่างไม่มีที่สิ้นสุด หลังจากการโจมตีครั้งนี้ทั้งสองฝ่ายก็ถอยกลับมายืนเผชิญหน้ากันในจุดเดิม ที่มือของซือหาวมีขนสีทองชุ่มเลือดอยู่กำหนึ่งเขาค่อนข้างสงบนิ่งและกล่าวด้วยรอยยิ้มว่ายังไม่พอมีอีกหรือเปล่า สิ่งนี้ทำให้ทุกคนตกใจผู้สืบสายเลือดอีกาทองได้รับบาดเจ็บจากสิ่งมีชีวิตของอาณาจักรล่างนี่เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลย อย่างไรก็ตามซือหาไม่ได้พยายามกดดันคู่ต่อสู้มากไปกว่านี้ มีเพียงเขาเท่านั้นที่รู้ว่าเมื่อสักครู่เป็นการต่อสู้รุนแรงขนาดไหน แม้ว่าพวกเขาปะทะกันเพียงครั้งเดียว แต่ก็มีการเคลื่อนไหวมากกว่าพันกระบวนท่า ซึ่งเปรียบไปด้วยอันตรายอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ นี่คือลูกหลานสิ่งมีชีวิตอมตะ พลังโลหิตที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายพวกเขาแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ อีกาทองเผาสวรรค์ จินหยางในคำรามทั้งร่างกายเขาปะทุด้วย แสงสีทอง ตอนนี้เขาปลดปล่อยไอสังหารพร้อมกับ แสดงยานวิเศษประจำตระกูลออกมา ในตอนแรกซือหาวต้องการใช้ยานวิเศษ6สงสาวัตในการโจมตีครั้งสุดท้าย อย่างไรก็ตามกระดูกสูงสุดชิ้นที่3เขาเกิดการกระเพื่อม อย่างรุนแรงพร้อมกันนั้นเลือดสูงสุดก็ไหลเวียนพุ่งพล่านไปทั่วร่างกายเขา เห็นได้ชัดว่ากระดูกสูงสุดภายในร่างกายของเขาถูกกระตุ้นด้วยแรงกดดันจากภายนอก มันจึงต้องการแสดงพลังของมันอีกครั้งหนึ่ง พลังที่ยิ่งใหญ่มากกว่าเดิม โอเคครับเจอกันนะคลิปหน้าขอบคุณมากครับ